สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่องนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะจิมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบอนบ้านบอนบ้านๆเนาะที่จิมแยกเอาไว้นะคะ แยกอ่า หน่อแยกต้นเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็ ตั้งตัวได้แล้วสวยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาดูเผื่อท่านไหนสนใจเนาะเป็นบอนบ้านนะคะ บอนบ้านบอนเก่าบอนโบราณนะคะ เรียกว่าบอนโบราณก็ได้นะคะ มีอยู่สองสามต้นนะ เดี๋ยวจิมจะให้ดูก่อนนะคะ ว่าสนใจกันหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่า หงหยกนะคะ เนี่ย จิมแงะออกมาจากยุงนะคะ <laughs> ยุงเยอะ นี่เป็นหัวเขาอยู่ตรงนี้นะคะ จิมแงะต้นลูกนะคะ ออกมาไว้ที่นี่แล้วนะคะ คือหัวนั้นจิมยังไม่ผ่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจิมจะรอดูก่อนนะคะ ถ้ามันโผล่มาอีก จิมค่อยจะผ่านะคะ เพราะหัวยังเล็กอยู่เนาะเนี่ยค่ะ จิมก็แยกมานะคะ ตอนฝนตกนะคะ เนี่ยก็แยกมาได้สมบูรณ์ดีเนาะสดชื่นแข็งแรงดีนะคะ เนี่ย ได้สองต้นนะคะ หงหยกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้อีกต้นหนึ่งนะคะกำลังแตกหลอดมาแล้วนะคะ หงหยกนะคะ แล้วก็ ปล่อยนะคะ เนี่ยถ้าท่านไหนสนใจก็ปล่อยนะคะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะคะ เนี่ย ต้นนี้จิมปล่อยเนาะเดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะ สำหรับ ลูกค้าเก่าก็คงจะรู้แล้วสำหรับลูกค้าใหม่เดี๋ยวจิมจะแปะไว้ให้เนาะ อันนี้จิมปล่อยต้นละอันนี้หงหยกนะคะร้อยแปดสิบรวมส่งนะคะ เนาะ สำหรับต้นนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นบอนโบราณบอนเก่าเลยนะคะ เนี่ยถ้าท่านไหนสนใจเนาะ จิมมีต้นแม่อยู่นะคะ ตอนแรกจิมนึกจิมนึกว่ามีแค่ต้นนี้นะคะ นึกนึกว่ามีแค่ต้นนี้จิมเลยจะเก็บไว้นะคะ จิมมีต้นแม่อยู่ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่มากเนาะ นี่ค่ะต้นแม่อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ต้นแม่อยู่ตรงนี้เป็นร่อนทองนะคะบอนสีร่อนทองนี่ สวยมากค่ะนี่ค่ะกำลังเตะโหลดเลยนะคะนี่ค่ะ กำลังเตะโหลดสองสองสามใบนี่ค่ะ นี่ต้นแม่เขาเนาะ กอใหญ่มากนะคะ อันนั้นเป็นต้นลูกที่จิมแงะไปนะที่อยู่กระถางเมื่อกี้นะคะ ค่ะต้นนี้จิมเลยจะเอามาแบ่งนะคะต้นนี้เนาะปล่อยปล่อยทั้งกอเลยนะทั้งกระถางเลยนะคะ เนี่ย จิมปล่อยนะคะ ก็กอนี้จิมปล่อยสามร้อยรวมส่งนะคะ เนี่ย จะเพ็กไปทั้งกระถางเลยกำลังก็คงจะใหญ่อยู่นะคะ แต่ก็น่าจะส่งได้เนาะ นี่ค่ะ สามร้อยรวมส่งนะคะร่อนทองนะคะ ส่วนใครอยากได้แบบเป็นต้นเดียวนะคะ แบบนี้นะคะร้อยห้าสิบนะคะ รวมส่งเนาะ ส่งได้เลยนะคะนี่เป็นบอนเก่าบอนโบราณสวยมากนะคะ ต้นแม่เมื่อกี้น่ะกัดสีน่ะสวยมากเลยนี่ค่ะ มีอยู่สามต้นนะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะ ต้นนี้คือมันตอนแรกมันอยู่กับกระถางใหญ่ค่ะ เนี่ยจิมก็เลยแยกออกมานะคะ จิมก็เลยแยกออกมาเนี่ยแตกหลอดแล้ว เผื่อท่านไหนสนใจก็ อาจจะได้แบ่งปันกัน ถ้าไม่มีใครรับก็จะได้ย้ายลงกระถางใหญ่เหมือนเดิม เพราะว่าหลอดมันใหญ่แล้ว มันเตรียมที่จะ แตกลูกแล้วนะคะ มันเตรียมที่จะมีหัวมีลูกแล้วนะคะ ก็เลย แต่คือย้ายมานี้คือเผื่อใครสนใจจะได้แพ็คแพ็คไปง่ายๆไงก็เลยจิ๋มย้ายมานะคะ เนี่ยมีมีสามต้นนะคะ ต้นเล็กเนาะ ต้นละร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ถ้าใครอยากได้ต้นเล็กเนาะสำหรับ ต้นนี้นะคะ กระถางนี้ก็ สามร้อยรวมส่งนะคะ เนี่ย เนาะถ้าสนใจนะคะ แล้วก็หงหยกนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูเนาะเผื่อท่านไหนอยากได้นะคะเนี่ยอันนี้เป็นหงหยกนะคะ หงหยก บอนสีหงหยกนะคะ ใครยังไม่มีแบบนี้เนาะ เป็นบอนสวยนะคะ บอนใบแดง สวยมากค่ะ จิมมีอยู่สองต้นนะคะ แต่แต่มีคนรับไปแล้วนะคะ ก็เลี้ยงไว้อยู่นะคะ รับแต่ว่ายังยังไม่ให้ส่งไปนะคะ รู้สึกว่าบ้านคุณพี่จะน้ำท่วมนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ส่งนะ คุณพี่ยังยังไม่ให้ส่งก็เลยเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพร้อมส่งตอนไหนก็ เดี๋ยวคุณพี่ก็จะบอกมานะคะ เดี๋ยวจิ๋มจะพาไปดูบอนที่ ที่จิ๋มผ่าไว้นะคะ งอกดีมากนะคะ เนี่ยวันนี้จิ๋มได้มา ได้มาสองหน่อนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็น อ่าเป็นฮองเฮานะคะนี่เป็นฮองเฮาเนี่ยจิ๋มผ่าแล้วเอาไปใส่วันนั้นจิ๋มผ่าให้ดูแล้วแหละ ได้ประมาณ สองอาทิตย์น่าจะได้นะคะ เนี่ย มันดันฝาแล้วค่ะถึงจึงเอาออกมา เดี๋ยวจะเอามาใส่กระถางเล็กไว้ นี่ค่ะ ได้สองอันนี้เป็นฮองเฮานะคะ ส่วนอันนี้เป็นกวนอู นี่ค่ะพอจิ๋มจำได้พอจิ๋มเขียนป้ายไว้นะถ้าจำถ้าไม่เขียนป้ายไว้ไม่จำไม่ได้แน่นอนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจิ๋มจะเอามาใส่กระถางเล็กไว้นะคะ อันนี้ อันนี้ฝนมันโดนนะคะ เนี่ย <laughs> กระจัดกระจายเลยนะคะ เขามีหัวแล้วเขาก็เขาก็เลยไม่ไม่เป็นอะไรเอาย้ายมาไว้นี่ก่อน เปะๆไว้ก่อนนะคะ เปะๆไว้ให้เขาโผล่มาเนาะถ้าเขามีรากมีหัวแล้วเขาก็ไม่ตายนะคะ เดี๋ยวจิมจะเปะๆไว้ตรงนี้ก่อน นี่ไง ถ้าเขา มีรากมีหัวเขาก็จะค่อยๆโผล่มาอย่างนี้แหละ น้อยนึงเขาก็โผล่มาได้นะ ปล่อยเขาไว้ก่อนนะ ไม่ต้องไป วุ่นวายอะไรกับเขามากนะคะ มาเดี๋ยวจิมจะ ปลูกสองต้นนี้นะ ปลูกสองต้นนี้ไว้จะได้เขาจะได้โตเร็วนะคะ ต่อไปนะคะ ภายภาคหน้านะคะ อาจจะปลูกกระถางเล็กอย่างนี้เนาะ ปลูกกระถางเล็กอย่างนี้ไว้ นี่เยอะค่ะกระถางเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวจะใส่ดินก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆ จิมชอบปลูกบอนนะดินดินแบบนี้นะคะ จิมรู้สึกว่ามันฟื้นเร็วดีมากนะคะ นี่ไงนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ดินเหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหม พอเราปลูกจุ่มๆไว้นะคะ พอดินมันมันแห้งมันเซ็ตมันก็มันก็สดชื่นเลยนะ มันฟื้นตัวเลยนะคะ ภาษาเขมรเขาเรียก มันปลื้อเลย <laughs> มันไม่เหี่ยวนะคะ ดินมันเปียกอยู่แล้วเนาะ ดินมันเป็นโคลนเลยนะ คล้ายๆเราดำนานะ พวกบอนมันก็คงชอบดินเปะเฉะๆแบบนี้แหละเนี่ย พอมันเซ็ตไปมันก็ บอนมันไม่มีเหี่ยวเลยนะคะ มัน มันแข็งเป๊กอยู่เลยเห็นไหมนะคะ <laughs> จิมก็เลยชอบ เนี่ยชอบเอาดินแบบเนี้ย อ่ะเอามาใส่เลยนะคะเนี่ยเหมือนกับดินขายของเลยเนาะ ทำอะไรเนาะ <laughs> แล้วเนี่ย เอาวางไว้ตรงนี้เนาะ วางไว้ตรงนี้ ปลูกวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปลูกเสร็จเราก็ทิ้งไว้เลยนะพอมันเซ็ตตัวนะเราก็มาย้ายที่ต่อไปไปไว้ในรางไปไว้ในตู้ไม่ไว้ในอะไรก็ว่ากันกันไปอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย ปลูกง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะซอยบอนสีละบ้านจิ๋มนะคะเนี่ย อ่าแล้วก็ใส่จุ่มลงไปนะคะ เดี๋ยวตักออกก่อน อ่าจุ่มลงไปอย่างนี้เลยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวดินเขาก็เซ็ตนะคะ ดินเขาเซ็ตเขาก็แห้งเขาก็อยู่ แข็งปึ๊กเลยนะคะ แข็งปั้งเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นอันว่า ยุงค่ะ ยุงกัด <laughs> มาอยู่ในนี้มันเป็นมันมันฝนมันตกแล้วมันเป็นเป็นป่าเป็นสวนอย่างนี้เนาะเข้ามาทีไรยุง โอ้ยยุงตอดนะคะ คันมากนะคะนี่จิ๋มจะไว้อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอมันเซ็ตมันก็มันก็แข็งอยู่เลยนะมันเซ็ตมันก็แข็งอยู่เลยนะตั้งไว้อย่างนี้เนาะ เนี่ยเหมือนอันนี้นะคะจิ๋มจิ๋มก็ปลูกดินเละๆเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมพอมันเซ็ตดินมันเซ็ตมันก็ บอนมันก็ ตั้งตัวได้เลยสดชื่นเลยนะคะ อันนี้เหมือนกันเนาะ นะคะ สำหรับเพื่อนท่านไหนที่สนใจก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ มาคุยกันเนาะจิ๋มจะได้จัดส่งให้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันต้องขออภัยท่านที่รอชมนะคะ อาจิ๋มไม่ค่อยว่างเลยเนาะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ